อันนี้เห็ดขมพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฒ่า ลาวอายุ 70 กว่าแล้ว ลาวว่าลาวนั่งบ่ได้ แต่ว่าย่างลาวไปได้ ลาวว่า <laughs> จะบ่จะล้างยาก โอ้ย ก็สิล้างเอาได้เบิดบ่น้อพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดหลายอยู่ดอก แต่ว่าข่อยสิเอาบ่เบิด ทรงๆ มันสิล้างบ่ได้ ผู้เฒ่าไปเก็บเห็ด นี่พี่น้อง ผู้เฒ่าไปเก็บเห็ด ได้อยู่เดิ ได้อยู่เดิ ขาข่อยก็สิเอาออกดอก แต่ว่าเพิ่นบ่เอาออก มันก็เข้ากีบกัน นี่มันเข้ากีบ มันอยู่โคกหลายกว่า หลายคนหลายกว่าอยู่บ้าน พี่น้องค่อยล้างเอาเนาะ ให้กำลังใจพ่อใหญ่กัน ล้างเอา ค่อยล้าง หน่อไม้มาแกงแลงพี่น้อง แกงใส่เห็ดขม ใส่เห็ดขาว โอ้ย พอดีล่ะพี่น้องคะ แกงใส่เห็ดขม เห็ดขาว หมูแดงเนาะ โอ้ย พอดี พอดี ล้างไว้แทนแกงเนาะพี่น้องเนาะ ล้างไว้แต่แกง อันใดแกงโดน มันดูขาเราก็บ่ออกอยู่พี่น้อง ประทันเขาเจ้าไปสองคน เขาเจ้าได้ผู้ละถุงยางใหญ่ เจ้าไปสองคน เจ้าก็งัดเอา งัดเอาเนาะค่ะ แซ่บ กินปลาปนกัน แกงใส่หน่อไม้ อันนี้เห็ดเขาเอิ้นเห็ดอันยูคาขาว เบิ่งบ่เอาใบยูคาหอง อุ้ย พี่น้อง ดอกบานจั่งซี้ข่อยบ่เอาเด้พี่น้อง แต่เอาเพิ่นลาวเก็บมาแล้วก็สิเป็นกำลังใจให้ลาว <laughs> กิน วันนี้ก็สิแกงอยู่ แต่ว่าสิไปหาแหนงหน่อไม้มาปะจักหน่อย มันตะมัน มาล้างเห็ดนำกัน มาล้างเห็ดนำกัน พี่น้อง มาล้างเห็ดนำกัน เหลือหลายอยู่เด้ นี่เหลือหลาย ที่เหลือหลาย แล้วก็บ่ออกให้ นี่ น้องเบิ่งเนี่ยอยู่พี่น้อง กินสองคาบพุ้นล่ะนี่ มีแต่ผู้เฒ่า บ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะค่ะ ก็เลยไปหาเลาะโคกเลาะป่า เอามาเบิ่ง เฮามาล้างเห็ดเบิ่งนี่ นี่พามาล้างเห็ดพี่น้อง ไปได้หลายบ่ได้หลาย ไปตาหนึ่งก็ได้ตาหนึ่ง ไปสองตา พ่อใหญ่ อันเพราะว่าดอกบานพ่อใหญ่ลาวไปเก็บแต่เช้า ลาวเก็บเอาหมดแล้ว ลาวเหลือแต่ดอกจุ่ม <laughs> สวยมาเหลือแต่ดอกจุ่ม เขาเจ้าได้หลายหลาย ดอกจุ่มงาม นี่พี่น้อง อันนี้ตาพ่อใหญ่ ตาพ่อใหญ่เพิ่นได้แต่เห็ด เพิ่นได้แต่เห็ดขาว อู้ มันเป็นตาสิล้างยากแท้พี่น้อง ผู้ขาเราได้แต่เห็ดขม แต่ว่าข้างล่างก็มีแต่เห็ดนี่ เห็ดเขา เห็ดน้อยคือกัน แต่ว่ามีแต่ดอกจุ่มๆ บ่ค่อยงัดปานใด ดอกใหญ่ บ่เอาดอกใหญ่คือดอก มันตะมัน มาล้างเห็ดนำกัน มาล้างเห็ดนำกัน พี่น้อง มาล้างเห็ดนำกัน เหลือหลายอยู่เด้ นี่เหลือหลาย ที่เหลือหลาย แล้วก็บ่ออกให้ นี่ น้องเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวบ่เอาเบ้ามัน เพิ่นเล่าก็ดึงเอาสุเบิดโลด เพราะเห็ดอันนี้มันล้างยาก คันบ่เอาคันอันนี้เห็ดเขาเอิ้นเห็ดอันยูคาขาวเบิ่งบ่เอาใบยูคาหองอุ้ยพี่น้องดอกบานจังซี่ข่อยบ่เอาเด้พี่น้องแต่เอาเพิ่นเราเก็บมาแล้วก็สิเป็นกำลังใจให้เรา ก็สิได้เด็ดขาดเบิ่งดูมันเป็นตะกีบด่างกีบสิล้างของพ่อใหญ่ก่อน มันเป็นตะด่างยาก นี่ตาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เฒ่าเราเห็นคนเก็บเห็ดคนขึ้นไปเก็บเห็ดแล้วก็มันตะมันมาล้างเห็ดนำกันมาล้างเห็ดนำกันพี่น้องมาล้างเห็ดนำกัน เหลือหลายอยู่เด้ นี่เหลือหลาย ที่เหลือหลายดอกเล็กจุ่มๆ แต่ว่านี่ไปพอมันเฒ่าแล้วหมู่นี่ นี่มันเฒ่าแล้ว อันมันสิออกลงมาคันได้จังซี่เนาะ นี่ค่ะทิ้งท้ายไม่เงี้ยนั่นก็ติบ อะไรแกงเส้นหน่อไม้เมียดหน่อไม้เนาะค่ะ เมียดหน่อไม้ อันนี้ก็สิเอาเข้าตู้ไปก่อนก็เอาซุ้มอยู่ในตู้ออกมาเดี๋ยว บ่เอาเบามัน เพิ่นเราก็ดึงเอาสุเบิดโดด เพราะเฮ็ดอันนี้มันล้างยาก คันบ่เอาคันเราบ่ล้างดีมันก็เข้าจีบแล้วมันก็สิแหงขี้ดิน เนาะค่อยล้างเอาพี่น้อง ค่อยล้างเอาเอาไว้ได้แกงปลาป่นกับเห็ดขมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีอายุ เห็ดพี่น้องเบิ่งอายุเห็ด อายุเห็ดกับไม่เงี้ยนั่นเท่ากันพี่น้อง รุ่น60 ปีขึ้น อยู่พี่น้องกินสองขาพุ่นแล้วนี่ มีแต่ผู้เฒ่า สวัสดีค่ะ เอาไหมพี่น้องมื้อนี้มา แต่เก็บเห็ดเลยมานั่งเซาเมียอยู่แต่ว่าก็ฮอดบ้านแล้วล่ะบรรยากาศโคกของคน อันนี้เห็ดขมพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฒ่าเราอายุ70กว่าแล้ว เราว่าเรานั่งบ่ได้แต่ว่าย่างเราไปได้เราว่า <laughs> จะบ่เจ้าพี่น้อง มันหันเฒ่ามันหันอยากนุบๆแล้วมันสิเพราะว่ามันออกหลายมื้อแล้วมันนุบๆๆๆเดี๋ยวมันว่าแขนอันตันคืออันนี้นี่อันนี้ออกเมื่อวานนี่แขนอันตันวิวก็บ่ลงพี่น้องพี่น้อง มันหันเฒ่ามันหันอยากนุบๆแล้วมันสิเพราะว่ามันออกหลายมื้อแล้วมันนุบๆๆๆเดี๋ยวมันว่าแขนอันตันคืออันนี้นี่อันนี้ออกเมื่อวานนี่แขนอันตันวิวก็บ่ลงพี่น้องนี่ เบ้าเราก็เบ้าออกมันก็เลยสิล้างยาก นี่ปกติบ่ค่อยสิวิวก็ลง เอาค่ะขอบพี่น้องกุ้มพี่น้องมื้อนี้ ก็พามาล้างเห็ดซ้ำนี่ล่ะจ้า เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมจนจบเขียว บ่เอาเบามัน เพิ่นเราก็ดึงเอาสุเบิดโดด เพราะเห็ดอันนี้มันล้างยาก คันบ่เอาคัน ล้างบ่ได้พี่น้องมันล้างบ่ได้เด้ หุ่นเราเอาฮอดอันเบ้ามันมาคนอุ่นเบ้าติ เห็ดขาวอยู่ขาก็หวานเสียงเรามาแต่ได้บ่ บ่มาก็สิแม่นบ่วะ บ่แม่นเว้ย นึกว่ามันเสียงพ่อใหญ่มาล้างเห็ดกำลังเว้าเรื่องเล่า แล้วผู้เฒ่าไปเก็บเห็ด นี่พี่น้องผู้เฒ่าไปเก็บเห็ด ได้อยู่ดิได้อยู่ดิขาข้อยก็สิเอาออกดอกแต่ว่าเพิ่นบ่เอาออกมันก็เข้ากีบกันนี่มันเข้ากีบมันอันตันอู้ดีว่ะ กินกุ๊บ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 ตัวพี่น้องยำกุ๊บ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 ตัว นะพี่น้องพี่ อันนี้มันเฒ่าแล้วไปพ้อหมู่สุดท้ายเขาบ่กล้าเข้าไปมันหกเนาะ วันนี้ก็เลยเห็นบ้านหนึ่งเพิ่นพากันเก็บ
นี่มีตัวสามน้อง
ที่โอ้แหนงพะนามีโอ้ผู้ขามีบุญปากเราย้ายเฒ่าว่าอันมีแต่ว่าสามนอว่าซั่นโอ้ยสิพาไปสับหน่อไม้มื้อเว้นพี่น้องเอา มามื้อแลงมากินแกงเห็ด อันนี้ตา อันนี้เห็ดขมพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฒ่าเราอายุ70กว่าแล้ว เราว่าเรานั่งบ่ได้แต่ว่าย่างเราไปได้เราว่า <laughs> จะบ่จะ ล้างไว้ ล้างไว้แทนแกงเนาะพี่น้องเนาะ ล้างไว้แต่แกง อันนี้แกงโดน มันดูขาเราก็บ่ออกอยู่พี่น้อง ผู้เฒ่าไปเก็บเห็ด นี่พี่น้องผู้เฒ่าไปเก็บเห็ด ได้อยู่ดิได้อยู่ดิขาข้อยก็สิเอาออกดอกแต่ว่าเพิ่นบ่เอาออกมันก็เข้ากีบกันนี่มันเข้ากีบมันประทันเขาเจ้าไปสองคนเขาเจ้าได้ผู้ละถุงยางไง เจ้าไปสองคนเจ้าก็งัดเอางัดเอาเนาะค่ะ แซ่บกินปลาป่นกันแกงใส่หน่อไม้ ล้างบ่ได้พี่น้องมันล้างบ่ได้เด้ หุ่นเราเอาฮอดอันเบ้ามันมาเขาอันเบ้าติ เห็ดขาวอยู่ขาก็ว่าก็สิได้เด็ดขานี่เบิ่งดูมันเป็นตะกีบล้างกีบสิล้างของพ่อใหญ่ก่อน มันเป็นตาล้างยาก นี่ตาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เฒ่าเราเห็นคนเก็บเห็ดคนขึ้นไปเก็บเห็ดเราก็ เลยแกงใส่หน่อไม้เมียดหน่อไม้เนาะค่ะ เมียดหน่อไม้ อันนี้ก็สิเอาเข้าตู้ไปก่อนก็เอาซุมอยู่ในตู้ออกมาก็สิเมียเก็บเห็ดเนาะ ล้างสองน้ำบ่ได้ใส่น้ำอุ่นคือเพิ่นดอกพี่น้อง ล้างสองน้ำ ได้อยู่ได้อยู่แล้วแลงแล้วง่ายพ่อใหญ่ อันเพราะว่าดอกบานพ่อใหญ่เราไปเก็บแต่เช้าเราเก็บเอาหมดแล้วเราเหลือแต่ดอกจุ่ม <laughs> สวยไหมเหลือแต่ดอกจุ่มเขาเจ้าได้หลายหลาย ดอกจุ่มหลายหลายหลายคนหลายเนาะเห็ดบ่หลาย <laughs> มื้อนี้เห็ดบ่หลายพี่น้องเห็ดบ่หลาย มื้ออื่นก็สิได้หาเฮ็ดที่เฮ็ดงานแล้วล่ะบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ก็สิเมียเก็บเห็ดเนาะ ล้างสองน้ำบ่ได้ใส่น้ำอุ่นคือเพิ่นดอกพี่น้อง ล้างสองน้ำ ได้อยู่ได้อยู่แล้วแลงแล้วง่ายดีพี่น้องโอ้ยเบิ่ง บ่แม่นแต่พร้อมเราพุ่นติ ตับหน่อไม้มาแกงแลงพี่น้อง แกงใส่เห็ดขมใส่เห็ดขาวโอ้ยพอดีล่ะพี่น้องค่ะแกงใส่เห็ดขมเห็ดขาวหมูแดง เนาะ โอ้ยพอดีพอดี อะไรแกงใส่หน่อไม้เมียดหน่อไม้เนาะค่ะ เมียดหน่อไม้ อันนี้ก็สิเอาเข้าตู้ไปก่อนก็เอาซุมอยู่ในตู้ออกมาเอา มามื้อแลงมากินแกงเห็ด อันนี้ตาก็สิเมียเก็บเห็ดเนาะ ล้างสองน้ำบ่ได้ใส่น้ำอุ่นคือเพิ่นดอกพี่น้อง ล้างสองน้ำ ได้อยู่ได้อยู่แล้วแลงแล้วง่ายล้างบ่ได้พี่น้องมันล้างบ่ได้เด้ หุ่นเราเอาฮอดอันเบ้ามันมาเขาอันเบ้าติ เห็ดขาวอยู่คากะว่าตาพี่น้องบ่เต็มจักตา มาเบิ่งแม่เย่นั่น เบิ่งแม่เย่นั่นก็ตอกพร้อม นี่ เบ้าลาวก็บ่ออก มันก็เลยสิล้างยาก นี่ปกติบ่ค่อย ลาวก็บ่ออกให้ นี่ พี่น้องเบิ่งเด้อ มันตะมัน มาล้างเห็ดนำกัน มาล้างเห็ดนำกัน พี่น้องมาล้างเห็ดนำกัน เหลือหลายอยู่เด้ นี่ เหลือหลาย พี่ เหลือหลาย ได้อยู่ดอกสองดอกว่าซั่น ข้อยก็เลยไปลงนำเพิ่นดอก ข้อยก็เลยได้อยู่ประมาณ 20 ดอก 20 กว่าดอกพุ้นล่ะ คิดว่ามันหม่องละดอกสองดอกคือเพิ่นว่าน่ะ มันตะมัน มาล้างเห็ดนำกัน มาล้างเห็ดนำกัน พี่น้องมาล้างเห็ดนำกัน เหลือหลายอยู่เด้ นี่ เหลือหลาย พี่ เหลือหลาย ตาพี่น้องบ่เต็มจักตา มาเบิ่งแม่เย่นั่น